รุ่นเก่าหลบไปเด็กใหม่ขอทางเดินเปิดห้าพระเอกแห่งยุคในปัจจุบัน พูดตรงกันยกใครเป็นที่หนึ่ง หนึ่ง โป๊ป ธนวรรธน์เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จากการชนะการประกวดโครงการตามหาจเด็ดเพื่อจะรับบทจเด็ดในละครเรื่องผู้ชนะสิบทิศทางช่องเก้า แต่สุดท้ายโปรเจกต์ละครเรื่องนี้ก็ถูกยกเลิกไป จากจุดนั้นทำให้เขาได้มาเป็นลูกศิษย์ของท่านมุ้ย จนในที่สุดโป๊ปก็ได้แสดงภาพยนตร์เรื่องแรกคือเรื่องตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชภาคสาม สอง เข้ม หัสวีร์ เริ่มต้นเข้าสู่วงการบันเทิงจากการชักชวนจากผู้จัดการส่วนตัวในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้มีโอกาสร่วมแสดงในละครเรื่องปาฏิหาริย์เดอะซีรีส์ในฐานะนักแสดงรับเชิญ เข้ม หัสวีร์ได้เรียนรู้การแสดงเพิ่มเติม ต่อมาในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้เซ็นสัญญาเข้าเป็นนักแสดงในสังกัดช่องเจ็ด เอช ดี และได้เปิดในฐานะพระเอกละครช่วงค่ำก่อนข่าวเรื่องไฮโซสะออนในบทของไอดิน สาม ณเดชน์ คูกิมิยะ พระเอกหนุ่มดาวรุ่ง เกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เป็นนักแสดงและนายแบบลูกครึ่งไทยออสเตรเลีย มีชื่อเสียงจากผลงานการแสดงทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสาม โดยเฉพาะละครเรื่องดวงใจอัคนี เกมร้ายเกมรัก แสดงร่วมกับยาย่าอุรัสยา ซึ่งปัจจุบันกำลังคบหาดูใจกันอยู่ สี่ หมากปริญ เข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการถ่ายแบบ ถ่ายมิวสิกวิดีโอ ถ่ายโฆษณา เป็นนักแสดงและนายแบบชาวไทย สังกัดสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีช่องสาม จนมีผลงานแสดงละครเรื่องแรก เงารักลวงใจ และเป็นที่รู้จักมากขึ้นจากละครเรื่องปฐพีเร่รัก ในบทของปฐพีอดิศวรในละครซีรีส์ชุดสี่หัวใจแห่งขุนเขา และกำลังคบกับคิมเบอร์รี่ ห้า เวียร์ ศุกลวัฒน์ เข้าสู่วงการบันเทิงจากการที่เอ ศุภชัย ผู้จัดการส่วนตัวนักแสดง บังเอิญเห็นรูปถ่ายในโทรศัพท์มือถือของคนรู้จัก จึงนั่งเครื่องบินมาหาถึงมหาวิทยาลัย เพื่อมาชักชวน ตอนนั้นเวียร์อยู่ปีสอง ได้รับการอนุญาตจากพ่อแม่แล้ว ซึ่งตัดสินใจเข้าสู่วงการ กลายเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียง ผลงานละครเรื่องแรกคือเรื่องพลิกดินสู่ดาว จากนั้นมีผลงานละครอื่นๆ